สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับอันนี้จะเป็นฉบับย่อนะครับห้านาทีจบเลยอย่างไรนะครับ ก็เข้าไปดูแบบละเอียดได้ใน Channel โหราพญายักษ์นะครับแล้วก็จะขอร้องสองสิ่งด้วยกันนะครับคือหนึ่งช่วยกดถูกใจคลิปนี้ให้หน่อยและคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับลงไปในคลิปนี้เพื่อให้นะครับ Channel ของอาจารย์นั้นมีการมองเห็นมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานโหราพญายักษ์ด้วยนะครับยังไงก็ขอร้องแค่สองเรื่องด้วยกันนะครับถ้าฟังแล้วสนุกมีความบันเทิงก็ขอแค่กดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ให้อาจารย์ยักษ์หน่อยนะครับอ่ะไปที่คนลัคนาราศีพฤษภกันนะครับด้านจิตใจดาวศุกร์นั้นโคจรตกภพมรณะแล้วเพราะฉะนั้นนะครับก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องนะครับความทุกข์ทางใจมีความเครียดวิตกกังวลและนะครับหลังจากเดือนธันวาไปดาวศุกร์นั้นจะย้ายออกมาจากภพมรณะแต่นะครับก็ไปทับดาวเสาร์อีกเพราะฉะนั้นดูแล้วนะครับช่วงพฤศจิกาจนถึงธันวานั้นจะไม่ค่อยบันเทิงเท่าไหร่เกี่ยวกับด้านสุขภาพจิตสุขภาพใจครับด้านการเงินนะครับตอนนี้ดาวการเงินโคจรอยู่ในภพอริเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองในช่วงครึ่งเดือนแรกแต่หลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวการเงินนะครับโคจรเข้าไปอยู่ในราศีพิจิกเมื่อไหร่การเงินจะดีและก็ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ไปจนถึงนะครับต้นเดือนธันวาเป็นช่วงกอบโกยแล้วก็ต้องรีบหน่อยนะครับเพราะหลังจากนั้นดาวพุธจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะทำให้กระเป๋าฉีกอีกรอบหนึ่งถ้าด้านการลงทุนช่วงที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับคือช่วงวันที่ หก พฤศจิกาจนถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนครับส่วนด้านการงานดาวการงานนะครับเป็นดาวราหูถ้าต้องการเปลี่ยนงานย้ายงานอะไรต่างๆนะครับหรือตกงานหางานอยู่ก็แนะนำให้นะครับรอไปก่อนเพราะดาวใจนั้นโคจรตกภพมรณะไปแล้วแต่ถ้าหางานนะครับมีเกณฑ์ได้งานอย่างแน่นอนครับหลังจากวันที่ แปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวพฤหัสครับซึ่งเป็นดาวความสำเร็จนั้นโคจรเข้ามาอยู่ในภพการงานแต่เนื่องจากดาวราหูซึ่งเป็นดาวการงานเองนั้นโคจรทับลัคนาอยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะไปสมัครหรือทำอะไรให้ทำด้วยตัวเองหรือให้ทำด้วยตนเองจะดีถึงดีที่สุดอย่าไปใช้ไหว้วานใครนะครับและนะครับถ้าจะมีการต่อรองเรื่องเงินทองอะไรต่างๆแนะนำครับหลังจากวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปดาวการเงินเสวยราชาฤกษ์แนะนำเป็นช่วงนั้นครับแล้วก็ การงานนั้นเสวยโจโลเลิกเพราะฉะนั้นก็จะเป็นงานที่ใช้ความคิดความสามารถแต่อาจจะหนักสักหน่อยครับส่วนด้านสุขภาพเนื่องจากดาวพฤหัสนั้นในช่วงแรกนะครับอยู่ในราศีแม่ธาตุและได้เกณฑ์กับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะครับอุบัติเหตุเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกไฟฟ้าอะไรต่างๆรวมไปถึงนะครับการขับขี่ยวดยานพาหนะหรือนะครับอุบัติเหตุในท้องถนนนั่นเองส่วนนะครับ เนื่องจากมันติดพิษนะครับเขี้ยวสุกรมันก็เลยทำให้อาจจะมีเรื่องภูมิแพ้ผิวหนังเข้ามาด้วยในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่แปดแต่ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับช่วงที่น่าเป็นห่วงจริงๆคือในช่วงหลังจากวันที่แปดเป็นต้นไปเพราะดาวพฤหัสนั้นอยู่ในธาตุลมนะครับถ้าใครเป็นโควิดแล้วก็ระวังเป็นซ้ำอีกเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุมซึ่งก่อนหน้านี้มันก็อยู่ราศีกุมอยู่เพราะฉะนั้นอยากให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องโควิดหรือไข้หวัดใหญ่อะไรลักษณะนั้นครับ ส่วนด้านความรักนะครับช่วงนี้ดาวความรักซึ่งเป็นดาวอังคารนั้นโคจรอยู่ในภพอริแปลว่าท่านอาจจะไปรักไปชอบคนที่ไม่สมกับท่านเช่นท่านรวยร้อยล้านนะครับท่านก็อาจจะไปคบกับคนที่นะครับไม่มีงานทำตกงานหรือเป็นเด็กฝึกงานหรือสมภารกินไก่วัดก็แล้วแต่ก็ให้ระวังในส่วนของตรงนี้แต่ยังมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือคนที่เข้ามานะครับจะหาเงินเก่งทำให้นะครับสามารถเริ่มจากศูนย์แล้วก็ค่อยๆไต่เต้าไปได้ช่วงที่ควรหลีกเลี่ยงคนนิสัยไม่ดีก็คือช่วงวันที่ห้าพฤศจิกาจนถึงวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับช่วงนั้นดาวอังคารเสวยตรียางเสาเป็นช่วงที่ไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าอยากเจอรักแท้รักที่คบกันนานๆยาวๆแนะนำให้รอเดือนธันวาคมครับเพราะช่วงนั้นดาวอังคารจะโคจรเป็นเกษตรถ้าคบแล้วจะได้คบยาวคบนานครับผม อย่างไรอย่าลืมที่ขอร้องไว้นะครับกดถูกใจและคอมเมนต์อะไรก็ได้ให้กับทาง Channel โหราพญายักษ์นิดนึงครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ